หนึ่งหุ้น IPO ที่กำลังจะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai ภายในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละนะครับ
ครับ
นั่นคือบริษัท Blue Venture Group จำกัดมหาชนครับ หรือว่าตัวย่อหลักทรัพย์เนี่ยคือ BVG
อ่า
นะ B Baker V Victor
ครับ ครับ
แล้วก็ G George
อ่าใช่ครับ
BVG นี่นะ
ฮะ
ราคา IPO 3บาท 85 สตางค์นะครับ ลักษณะธุรกิจก็จะแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลักๆ คุณสุภชัยฮะ
ครับ
หนึ่งเนี่ยเป็นผู้ให้บริการระบบแพลตฟอร์มและแอปพลิเคชันสำหรับบริหารจัดการธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับประกันภัยรถยนต์
อืม
2เนี่ยให้บริการบริหารจัดการสิทธิประโยชน์ด้านการรักษาพยาบาล และสินไหมทดแทนรวมถึงการให้คำปรึกษาแนะนำที่เกี่ยวข้อง ผ่านแพลตฟอร์มแล้วก็ตัวของแอปพลิเคชัน
ครับ
3เนี่ยให้คำปรึกษาด้านคณิตศาสตร์ประกันภัยและ 4 ให้บริการนวัตกรรม ด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ
อืม
โดยสรุปนี่
ครับ
ก็คงจะบอกได้ว่าเป็นหุ้นแพลตฟอร์มประกันภัย
อ่าประมาณนั้นเลยนะครับ
ทีนี้แพลตฟอร์มประกันภัยเนี่ย
ครับ
มันฟังก์ชันอย่างไร มันมีฟีเจอร์อะไรบ้าง
อืมอืมครับ
นะฮะเดี๋ยวตรงนี้เราจะได้มาสอบถามถึงรายละเอียดแล้วก็แน่นอนครับ ระดมทุนครั้งนี้ 606 ล้านบาท
ครับ
จะนำไปสานต่อไปขยายผลนะฮะไปสร้างมูลค่าเพิ่ม ต่อตัวของกิจการนี้ได้อย่างไร ดูในแง่ของกำไรสุทธินะฮะ
ครับ
ก็ปี 63 มา 64 นี่อาจจะมีการปรับย่อตัวลงมาเล็กน้อย
อืม
แต่ 9 เดือนแรกของปีที่แล้วเนี่ยนะฮะก็เกือบจะเทียบเท่ากับทั้งปีของปี 64 แล้วฉะนั้นการเติบโตของผลประกอบการในงวดปี 65 ที่ผ่านมานี่น่าจะได้เห็นนะฮะกลับมาเติบโตอีกครั้งหนึ่ง
อืม ครับ
ในเชิงของอัตรากำไรสุทธิก็ถือว่ายังคงรักษาระดับได้ดีนะครับมีพัฒนาการเกิดขึ้นในช่วงปี 64 มาปี 65เดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆนะฮะเราไปพูดคุยกับคุณณวรัตน์ วงศ์ฐิติรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Blue Venture Group หรือ BVG นั่นเองนะครับสวัสดีครับคุณนวรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เมื่อสักครู่เราก็ได้อธิบายในส่วนของลักษณะธุรกิจไปแล้วนะครับว่ามีอยู่ 4 ส่วนหลักๆด้วยกันเดี๋ยวรบกวนคุณนวรัตน์ช่วยอธิบายให้เห็นเป็นรูปธรรมสักหน่อยว่าในแต่ละส่วนนี้เราทำอะไรแล้วก็สัดส่วนรายได้ของแต่ละธุรกิจนั้นเป็นอย่างไร
ค่ะก็สำหรับ Blue Venture Group หรือ BVG นะคะเราแบ่งกลุ่ม จะมีบริษัทอยู่ 4 บริษัทย่อยนะคะ คือ BVG BVTPA BV Actuarial แล้วก็ BV Tech นะคะ ในแง่ของการแบ่งกลุ่มธุรกิจเนี่ยจะแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลักๆ ค่ะ กลุ่มที่ 1 ก็คือแพลตฟอร์ม EMCS หรือย่อมาจาก Electronic Motor Claim Solution นะคะ อันนี้ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ให้บริการในเรื่องของ การบริหารจัดการรถยนต์ที่ประสบอุบัติเหตุ ก็คือเราเป็นระบบหลังบ้านให้กับทางบริษัทประกันภัยใช้เป็นเครื่องมือ
อืม ครับ
นะคะในการให้ service ลูกค้าตั้งแต่รถชนจนกระทั่งซ่อมรถเสร็จนะคะ
อืม
อันนี้จะมีสัดส่วนรายได้อยู่ที่ 41% นะคะแล้วก็ส่วนที่ 2 ค่ะจะเป็นบริการ TPA นะคะ
อืม
อันนี้ก็ย่อมาจาก Third Party Administration ก็จะเป็นในเรื่องของ บริการในเรื่องของ การบริหารจัดการเรื่องเคลมสุขภาพค่ะ
อือฮึ
นะคะแล้วก็ส่วนที่
ครับ
3 ก็จะเป็นกลุ่มธุรกิจอื่นๆนะคะได้แก่เรื่องของการให้คำปรึกษาเรื่องนักคณิตศาสตร์ประกันภัยแล้วก็เรื่องการฝึกอบรมให้กับธุรกิจ ประกันภัยนะคะซึ่งเริ่มจากตัวที่ 1 ก่อนก็คือแพลตฟอร์ม EMCS นะคะเราก็จะมีบริการตั้งแต่ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุรถชนค่ะก็จะมีในเรื่องของแอปพลิเคชันให้ลูกค้าสามารถแจ้งอุบัติเหตุส่ง location ไปหาบริษัทประกันว่าจุดเกิดเหตุอยู่ที่ไหนนะคะแล้วก็เราก็จะมีในเรื่องของตัวระบบ M-Survey ที่ใช้ในการจัดส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยไปยังที่เกิดเหตุให้เร็วที่สุดนะคะหรือแม้แต่การทำเคลมแบบออนไลน์แบบไม่ต้องส่งเจ้าหน้าที่ไป
อืม
อย่างเช่นการทำวิดีโอคอลนะคะหรือให้ลูกค้าทำ self-service ค่ะ หลังจากนั้นค่ะเราก็จะมีโมดูลต่อเนื่องเวลาที่ลูกค้านำรถเข้าไปซ่อมนะคะก็จะเป็นในเรื่องของตัวระบบ e-claim คนที่ใช้ก็จะเป็นทางอู่ซ่อมศูนย์บริการต่างๆในการเสนอราคาค่าซ่อมให้กับทางบริษัทประกันภัยนะคะรวมไปถึงในเรื่องของระบบ e-part ลิงก์ในเรื่องของการจัดซื้ออะไหล่นะคะแล้วก็ กรณีที่รถจัดซ่อมไม่ได้ก็จะเป็นในเรื่องของการประมูลซากรถนะคะตรงนี้ก็จะเป็นธุรกิจในส่วนของตัว โมดูลหลักๆของตัว EMCS นะคะซึ่งแต่ละปีเนี่ยเราเป็นแพลตฟอร์มกลางหลังบ้านนะคะเพื่อเชื่อมประกันกับคู่ค้าต่างๆแล้วก็
อือฮึ
handle เคลมปีหนึ่งประมาณ 1.5 ล้านเคลมต่อปีค่ะ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูจากเป็นหลังบ้านแบบนี้ก็เท่ากับว่าเราก็จับกับตัว
ค่ะ
บริษัทประกันทั้งหมดเลยไหมฮะดูที่ผ่านมา
ใช่ค่ะก็คือบริษัทประกันเนี่ยประมาณ34 บริษัทประกันภัยนะคะใช้ระบบของเราแล้วก็ top 10 เนี่ยใช้ของเราทั้งหมดถ้าดูในแง่จำนวนกรมธรรม์ทั้งตลาดเนี่ยจะมีประมาณเกือบ11 ล้านกรมธรรม์แต่ว่าใน 34 บริษัทประกันภัยที่เป็นลูกค้าเราก็กินไป10
ครับ
กว่าล้านกรมธรรม์แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าลูกค้าส่วนใหญ่ค่ะก็เกือบทั้งตลาดก็จะอยู่บนแพลตฟอร์มของเราแล้วค่ะ
อืมนะครับอันนี้ครับในเชิงของแพลตฟอร์มนะครับเอ๊ะถ้าดูจากตัวนี้เนี่ยคือหลักๆเนี่ย ในส่วนที่บอกว่าตัวของ EMCS กับตัวของ TPA ตรงนี้ฮะขออนุญาตไปที่ TPA นิดหนึ่งครับสัดส่วนประมาณสักเท่าไหร่ฮะขอโทษทีครับ
ค่ะอย่าง3กลุ่มเมื่อสักครู่ค่ะ EMCS 41 TPA 45 แล้วก็อื่นๆ14นะคะ ค่ะ
อืมนะครับครับ
ทีนี้ก็จะสรุปในเบื้องต้นได้ไหมครับว่าของเรานี่ก็เป็น แพลตฟอร์มครบวงจรคือเอาเป็นว่าใครที่มีประกันภัยเมื่อประสบเหตุก็สามารถที่จะเข้ามาใช้งานในตรงแพลตฟอร์มได้เลยก็จะตั้งแต่ต้นจนจบในส่วนของการเคลมประกันเลย
ใช่ค่ะคือ เราจะเป็นหลังบ้านค่ะจริงๆในแง่ของลูกค้าเนี่ยอาจจะแตะแค่หน้าบ้านนิดหนึ่งตอนที่แจ้งเคลมนะคะเราอาจจะมี mobile app ให้แต่เบื้องหลังทั้งหมดเราเป็นแพลตฟอร์ม
อืม
B2B ค่ะ
อ๋อ
ก็คือประกันภัยกับอู่ศูนย์บริการร้านกระจกร้านอะไหล่เนี่ยก็จะทำงานผ่านแพลตฟอร์มของเราเป็นเบื้องหลังแทนที่แต่ละบริษัทจะต้องมีการพัฒนาระบบเองก็วันนี้เราเป็น
อืม
Industry Platform นะคะเป็นแพลตฟอร์มกลางของอุตสาหกรรมประกันภัยรถยนต์ค่ะในเรื่องของการทำเคลม
อืม
ซึ่งในแง่ของตัว ค่ะคู่ค้าของเรานะคะก็จะเป็นในเรื่องของบริษัทประกันภัยแล้วก็อู่ซ่อมต่างๆนะคะแล้วก็รวมกว่า 3,700 รายนะคะ
ครับ
ที่ใช้แพลตฟอร์มตรงนี้อยู่ค่ะ
ปัจจุบันนี้มีใครอื่นที่ทำแพลตฟอร์มในลักษณะนี้ด้วยไหมครับ
จริงๆเราเป็นเจ้าแรกนะคะแล้วก็ ถามว่าเรามีคู่แข่งไหมอาจจะมีแค่บางส่วนแต่ไม่ได้ครบวงจรเหมือนอย่างของเรานะคะซึ่งโดยเฉพาะ
อืม
part ที่ใหญ่ที่สุดก็คือในเรื่องของตัวบริหารจัดการเรื่องของค่าซ่อมต่างๆตรงนี้นะคะก็
อืม
ตรงนี้เรายังไม่ได้มีคู่แข่งที่เห็น ไม่มีค่ะก็จะมีแค่ท่อนหน้าบ้านที่เป็นเรื่องของการแจ้งอุบัติเหตุค่ะ
ฮะ อ๋อการติดต่อประสานนี่มันเป็น real time เลยหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็คือเราเป็นแพลตฟอร์มกลางคือจริงๆเราให้บริการตัวแพลตฟอร์มแต่คนทำงานเนี่ยจะเป็นประกันกับทาง
อืม
ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะยกตัวอย่างค่ะเวลาที่ ลูกค้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเขาจะโทรแจ้งนะคะแล้วก็ประกันก็จะใช้ระบบเราในการบันทึกการรับแจ้งนะคะแล้วก็ถัดจากนั้นประกันจะต้องส่งเจ้าหน้าที่
อืม
surveyor ออกไปสำรวจเหตุนะคะก็จะทำงานผ่านตัวแพลตฟอร์มของเรานะคะรวมถึงเมื่อลูกค้าเอารถเข้าไปซ่อมนะคะก็ลูกค้าก็จะ
อืม
drop รถไว้แต่ว่าหลังบ้านนะคะทางศูนย์บริการหรืออู่จะต้องมีการเสนอราคาค่าซ่อมผ่านแพลตฟอร์มของเรานะคะ
อืม
อืม
แล้วก็รวมถึงการสั่งซื้ออะไหล่หรือประมูลซากรถในกรณีที่รถที่ซ่อมไม่ได้นะคะค่ะ
อืมก็คือเรียกว่าเป็นทั้ง real time เป็นทั้ง interactive ก็
real time
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะซึ่งจะทำให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย communicate ผ่านบนแพลตฟอร์มเดียวกันเพื่อแก้ปัญหาในเรื่องของการที่จะก่อนหน้านี้เนี่ยถ้าไม่มีแพลตฟอร์มตรงนี้ค่ะ
อืม
การที่มีระบบ manual ข้างหน้าเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่ได้รับความสะดวกตอนที่แจ้งเคลมหรือแม้แต่พอซ่อมรถเสร็จกระบวนการจัดซ่อมก็อาจจะมีความล่าช้าเพราะว่ามีปาร์ตี้หลายส่วนที่เกี่ยวข้องอยู่ในนั้นนะคะค่ะ
อืมอืม
ซึ่งอันนี้เป็นธุรกิจที่1นะคะในแง่ของตัวโมเดลการได้รายได้ของเราเนี่ยก็จะเหมือนกับGrab หรือ Lazada นะคะก็คือเราจะเก็บจากคนที่ใช้บริการแพลตฟอร์มของเรานะคะในทุกๆจุดเลยนะคะตั้งแต่เมื่อสักครู่เกิดเหตุก็บริษัทประกันก็จะมีค่าจะใช้
ครับ
service ตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายของบริษัทประกันหรือบริษัทสำรวจภัยเอารถไปซ่อมก็จะมีในเรื่องของอู่หรือศูนย์บริการนะคะ
อืม
ถ้าไปจัดซื้ออะไหล่ก็จะเป็นค่าบริการกับร้านอะไหล่ก็ ประมูลซากรถเพราะฉะนั้นในการเกิดเคลม1เคลมอะค่ะ ในเรื่องของจุดที่ได้รายได้เนี่ยจะมีเป็น multiple จุดนะคะ
อืม
ค่ะซึ่งรายได้เราก็จะเป็น recurring ด้วยนะคะก็คือเป็น per transaction แล้วก็ต่อเนื่องค่ะ
นะครับ
โอเคทีนี้เดี๋ยวผมเรียนถามไปถึงนี้แล้วกันครั้งนี้เราขาย IPO 606 ล้านบาทเนี่ยแต่ก็เนื่องด้วยว่ามีการ จำหน่ายหุ้นเดิมของผู้ถือหุ้นใหญ่นะฮะก็คือไทยประกันภัยต่อเนี่ยนะฮะที่ก็จะได้เงินไปจำนวนหนึ่งเราวางแผนจะเอาเงินนี้ไปขยายผลไปสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อมาชดเชยการเพิ่มทุนตรงนี้อย่างไร
ค่ะก็ เราวางไว้3ส่วนนะคะ
ครับ
คือจากแพลตฟอร์มปัจจุบันของเราเนี่ยค่ะซึ่งเรา handle เคลมรวมกันทั้งเรื่องรถยนต์กับสุขภาพปีนึงประมาณ3ล้านเคลมต่อปีนะคะ
อืม
ซึ่งเราต้องการที่จะอัปเกรดตัวระบบขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะก็เราจะมีการนำเงินไปใช้ในการพัฒนาตัว AI นะคะซึ่งจะมาปลั๊กเข้ากับ
อืม
existing platform ของเราเนี่ยค่ะนะคะเพื่อให้บริการได้ดียิ่งขึ้นรวมถึงเป็น new S curve ในเรื่องของตัวรายได้ของเราอันนี้คือส่วนที่1คือการพัฒนา AI นะคะส่วนที่2คือเรื่องของการนำ ธุรกิจของกลุ่มบริษัทขยายออกไปยังต่างประเทศนะคะแล้วก็ส่วนที่3จะเป็นเรื่องของการ ใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนค่ะ
อ่า
ในการดำเนินกิจการ ค่ะ
โอเคขยายธุรกิจไปยังกลุ่มประเทศอาเซียนนี่ก็จะเป็นโมเดลธุรกิจคล้ายๆกันในประเทศไทยนี่เลยหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะด้วยความที่เราเป็น Tech Company เนี่ยตัวแพลตฟอร์มเนี่ยสามารถสเกลได้ง่ายนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการทำเคลมเนี่ย
อืม
pattern จะคล้ายๆกันอาจจะมี requirement ปรับบ้างเล็กน้อยในแต่ละพื้นที่ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นโมเดลเหมือนกันค่ะ โดยเราจะมีการ partner กับ local partner นะคะ ซึ่งด้วยความที่แม่ของเราเนี่ยก็คือมีการทำธุรกิจกับบริษัทในโซนอาเซียนตรงนี้อยู่แล้วนะคะ
อืม
ก็เราก็จะรู้จักในแง่ของทางบริษัทประกันภัย แล้วก็นำ service ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ EMCS หรืออย่างตัวที่ 2 เมื่อสักครู่เป็นเรื่องของแพลตฟอร์มของ TPA เรื่องการรักษาพยาบาล หรือแม้แต่บริการเรื่องนักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะคะ
อืม
ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเราก็ในปีนี้ค่ะก็จะเริ่มเห็นในเรื่องของความชัดเจนนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของการเจรจาสัญญาร่วมทุน เพราะฉะนั้นจะเห็นเรา expand ไปในปีนี้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังศึกษาความเป็นไปได้อีก 2 ประเทศคือที่ฟิลิปปินส์กับเวียดนามค่ะ
อ๋อคือเข้าไปโดยใช้โมเดลร่วมกับ local partner ทางนู้น
ใช่ค่ะ โดยนำแพลตฟอร์มของเรา
อ่า
เข้าไปให้บริการค่ะเพียงแต่ partner ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นค่ะ
เราเป็น tech company เชิญฮะเมื่อสักครู่จะพูดอะไรต่อไหมฮะ
ก็ local partner คงเป็นในเรื่องของอาจจะการ connect กับทาง ผู้เล่นใน industry ในเรื่องของตัวประกันภัย
อืม
แต่ว่าโมเดล
อืม
ในเรื่องไม่ว่าจะเป็นตัวซอฟต์แวร์หรือ operation เนี่ยก็จะ duplicate จากไทยไปที่นู่นเลยค่ะ แล้วก็อาจจะปรับในเรื่องของภาษาหรืออะไรบ้างเล็กน้อยค่ะ
อืมอืมก็คือเราเนี่ยเป็น tech company แล้วเอา tech ของเราไป plug in กับโครงสร้างธุรกิจของ partner ตามประเทศต่างๆอ่า
ใช่ค่ะ partner เป็นแค่เรื่องของ connection ค่ะแต่ว่า
เอาเป็น connection
ตัวค่ะ
อืม
ซึ่งในแง่ของในกลุ่มของเราเมื่อสักครู่ที่พูดไปเนี่ยจะเป็นตัวที่
อืม
1 ก็คือตัวระบบ EMCS ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มเรื่องเคลมประกันภัยรถยนต์นะคะ
อืมฮึ
ส่วนที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของตัว TPA ก็จะเป็นในเรื่องของแพลตฟอร์มเรื่องเคลมประกันสุขภาพ
อืม
เราก็จะมีบริการที่ครอบคลุมเช่นเดียวกันค่ะ ตั้งแต่ลูกค้าเข้าไปรักษาพยาบาลก็จะมีแอปนะคะที่สามารถที่จะดูแลได้ว่าโอเคความคุ้มครองอยู่ที่ไหน หลังจากนั้นทางโรงพยาบาล ทำการรักษาพยาบาลก็จะมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายกับทางบริษัทประกันภัยนะคะ ก็จะทำงานผ่านตัวโมดูลตรงนี้ค่ะเพียงแต่ว่า TPA เนี่ยเราจะมีนอกเหนือจากตัวแพลตฟอร์มแล้วเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่นะคะที่จะ หมอพยาบาลนะคะที่ช่วยทำการพิจารณาเรื่องของค่ารักษาพยาบาลแทนบริษัทประกันภัยด้วย จนถึงเรื่องของการทำจ่าย อันนี้ก็คือกลุ่มที่2นะคะ
อืม
ค่ะ
ครับมีอีกส่วนหนึ่งผมเห็น
ส่วนกลุ่มที่3ก็จะเป็นบริการอื่นๆค่ะ
ครับ นะครับผมถามนิดหนึ่งครับพอดีเรามีผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างบริษัทไทยและประกันภัยต่อแบบนี้ในเชิงของไปต่างประเทศถ้ากับว่าตัวของบริษัทแม่เราก็น่าจะในเชิงของการ ไปเราไปต่างประเทศเนี่ยน่าจะเป็นตัวด่านหน้าไหมฮะในแง่ของที่ว่าเราจะไปหาลูกค้าในต่างประเทศได้มากขึ้นแบบนี้ฮะ
ค่ะจริงๆคงเป็นในแง่ของการหา partner
อือฮึ
มากกว่านะคะที่จะโมเดลคงคล้ายๆอย่างด้วยบริษัทแม่เรา
อืม
positioning ก็จะเป็นรับประกันภัยต่อแล้วก็พยายามจะหา partner ที่ลักษณะคล้ายๆกันหรืออาจจะเป็นลักษณะอื่นนะคะที่จะ ส่งผลให้เรารู้ในเรื่องของ สภาพ ของตลาดนั้นๆนะคะแต่ว่าหลังจากที่ตรงนั้นเกิดขึ้นแล้วค่ะ
อืม
operation ทั้งหมดก็จะเป็นทางทีมของทาง BVG ค่ะเพราะว่าเราจะมีประสบการณ์มา 20 ปีในการทำแพลตฟอร์มตรงนี้เราทราบว่า นับ day one เนี่ยที่เข้าไปเนี่ยเราควรจะต้อง
อืม
set up อะไรยังไงบ้างแล้วก็การสร้างแพลตฟอร์มตรงนี้นอกจากบริษัทประกันตัวที่สำคัญมากๆคือกลุ่มของ network ต่างๆไม่ว่าจะเป็นพวกอู่ศูนย์บริการต่างๆที่เข้ามาจอยใช้ตัวแพลตฟอร์มของเราค่ะ ค่ะ
อืมนะครับมันมีโอกาสไหมครับว่าไหนๆเราก็เป็น tech company แบบนี้แล้วตอนนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงของแพลตฟอร์มเกี่ยวข้องกับประกันรถยนต์มันมีโอกาสที่จะไปแตกลายไปธุรกิจประกันประเภทอื่นๆได้ไหมครับ
ค่ะคือจริงๆของเราแต่นอกจากรถยนต์แล้วก็มีเรื่องของสุขภาพด้วยจะเห็นว่าธุรกิจเราอาจจะเกิดเมื่อรถเกิดการเคลมก็คือชนแล้วหรือว่าเจ็บป่วยแล้วแล้วก็เคลมนะคะนั้นของประกันเองจริงเราขยายไปท่อนหน้าบ้านได้อีกด้วยเรื่องของการขายนะคะ
อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็ด้วยความที่อันนี้คือใน area ที่เป็นประกันเองเนี่ยเราก็ยังสามารถ expand ออกไปได้นะคะในส่วนที่ข้างเคียงกันเนี่ยเราสามารถ
อืม
expand แล้วเราก็มีแผนด้วยในเรื่องของการ expand ไปอีก3ธุรกิจนะคะ
อืม
ก็คือในเรื่องของตัว automobile เพราะว่าในเรื่องของประกันภัยรถที่ชนเนี่ยค่ะมันไม่ใช่เฉพาะรถที่มีประกันรถไม่มีประกันก็ต้องการ
อืม
service ต่างๆเหล่านี้ด้วยหรือแม้แต่คนที่มีรถเนี่ยไม่ใช่แค่รถชนอย่างเดียวนะคะ
ครับ
รถที่เสียหรือรถที่ต้อง maintenance นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะลักษณะการ
อืม
service จะคล้ายๆเรื่องของเคลมเราสามารถ expand ไปได้อันนี้คือส่วนที่1ค่ะ
อืม
ส่วนที่2ก็จะเป็นเรื่องของ healthcare นะคะเพราะว่าแพลตฟอร์ม
อืม
TPA เราก็จะแตะกับเรื่องของโรงพยาบาลหรือว่าผู้ป่วยที่ไปรักษาตัวเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพต่างๆเหล่านี้ค่ะเราสามารถ expand ไปได้ ส่วนที่ 3ในเรื่องของ
อืม
financial ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าในแพลตฟอร์มของเราจะมีคู่ค้าปริมาณมหาศาลนะคะอย่างเช่น
อืม
อู่เนี่ยนะคะ 3,000 กว่าอู่มีปริมาณยอดที่ settle claim ผ่านระบบปีหนึ่งกว่า 24,000 ล้านซึ่งระหว่างอู่กับประกันเนี่ยเวลาที่เขาซ่อมรถเสร็จนะคะเขาจะมีการวางบิลบริษัทประกันภัยนะคะแล้วกว่าจะ
อืม
ระยะเวลาในการรับเงินอาจจะเป็น5วัน14วันซึ่งเราสามารถที่จะปล่อยกู้
อืม
อู่นะคะผ่านบนแพลตฟอร์มของเราได้โดย partner กับทางสถาบันการเงินซึ่งอันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ใน roadmap ที่เราจะ expand ออกไปด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืมอืมครับ
โอ้โห ดูแล้วนี่ผมว่ามันยิ่งใหญ่นะฮะเนี่ยคุณนวรัตน์คือเอาง่ายๆคือแพลตฟอร์มเดิมของเราที่เกี่ยวกับการเคลมประกันเนี่ยมันก็จะประหนึ่งเป็นกระดูกสันหลังคือเป็นแกนหลัก แต่เราสามารถใช้โนว์ฮาวใช้คอนเซปต์เนี้ย apply หรือว่าประยุกต์ไปสู่การให้บริการด้านอื่นๆ เช่น แจ้งรถเสียเสียกลางทางอย่างเงี้ยนะฮะ โอ้ แล้วก็เรื่องธุรกิจด้าน Financial นี่มันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรในแง่ของไทม์ไลน์
อ๋อคงจะเป็นอันนี้อาจจะยังพูดไม่ได้นะคะ แต่ว่าจะอยู่ใน
อ่าโอเค
roadmap ของทางเรานะคะ พูดในแง่ของตัว backbone แค่เฉพาะ industry ของ insurance เองเนี่ยค่ะ จริงๆ เรามี opportunity ที่จะ grow อีกเยอะนะคะ
อืม
เพราะว่าเคลมที่เกิดขึ้นในตลาดยกตัวอย่างรถที่ชนเนี่ยค่ะ ปีหนึ่งเนี่ยมีเคลมเกิดขึ้นประมาณ 3.8 ล้านเคลม
อือฮึ
นะคะต่อ
อืม
ครับ
ปี แล้วก็ตอนนี้เคลมที่บริหารจัดการผ่านตัวระบบเราอยู่ที่ 1.5 ล้านเคลมก็คือประมาณ 40% นะเพราะฉะนั้นเรายังมี
อืม
room อีก 60%ที่จะ grow ไปได้นะคะ บวกกับตัวเทคโนโลยีที่เรามีการพัฒนาเพิ่มเติมเรื่องของการนำระบบ AI เข้ามา enhance นะคะ ก็จะทำให้ตรงนี้เองอะค่ะ
อืม
จะมีตัวรายได้ใหม่จาก existing business ของexisting industry ของเราเนี่ยค่ะ ขึ้นไปอีกนะคะค่ะ
อืม อืม
โดยเฉพาะตัว AI นี่เป็นเรื่องที่เราทำเป็นถ้าในเรื่องของเคลมประกันภัยรถยนต์นะคะ เราทำเป็นเจ้าแรกนะคะ
ฮะ
อืม
ทำอะไร AI เนี่ยจะมาเปลี่ยนโลกในการ บริหารจัดการเรื่องเคลมในอนาคตเลย
อืม
แล้วก็ตอนนี้
<laughs>
ในส่วนของตัว AI เนี่ยเราจะมีเรียกว่าตัว AI review ค่ะก็คือเข้ามาช่วยในเรื่องของการอนุมัติซ่อมนะคะ
ครับ
ระหว่างอู่กับทางบริษัทประกัน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยค่ะ เวลาเขาเสนอราคาค่าซ่อมเนี่ย
อือฮึ
ทางอู่จะมีการส่งรูปมา แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่จะเป็นคนอนุมัตินะคะ
ครับ
ซึ่งด้วยปริมาณเคลมมหาศาลแล้วก็รูปมหาศาลตรงนี้ค่ะ จริงๆAI เนี่ยสามารถเข้ามาช่วยงานตรงนี้ได้นะคะ ในการที่จะตัดสินใจว่ารูปที่เห็นเนี่ยจะซ่อมหรือเปลี่ยนนะคะก็ช่วย
อืม
coaching ให้กับทาง ประกันภัย แล้วก็สามารถต่อไปถึงในเรื่องของการอนุมัติแทนนะคะ เจ้าหน้าที่บริษัทประกันภัย
อืม
เพราะเคลมเกินครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเคลมที่ว่าชนแล้วเสียหายแค่ชิ้นเดียวค่ะ
อ่า
อันนี้ก็เป็น AI ตัวที่ 1 ซึ่งเราก็มีการ
ครับ
launch ไปแล้ว แล้วก็เริ่มมีรายได้แล้ว แล้วยังมี AI ที่เดี๋ยวปีนี้เราจะ launch ขึ้นมาอีกนะคะ ซึ่งไปปลักในเรื่องของขั้นตอนตอนแจ้งอุบัติเหตุ
ครับ
อีกหน่อยเวลารถชนลูกค้าหยิบมือถือขึ้นมานะคะ
อืม
อือฮึ
ถ่ายรูปเสร็จที่เหลือ AI จะทำหน้าที่ตรงนั้นทั้งหมด คือดูเลยค่ะว่าความเสียหายเป็นอะไรบ้าง
อืม
แล้วก็ออกไปเคลมให้ลูกค้าอัตโนมัติเลย ไม่ต้องรอ surveyor แล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงสามารถที่ประกันสามารถตั้งเงินสำรองในการเตรียมจ่าย
อ่า ครับ
เคสนี้หรือเรื่องของการทะลุไปถึงเรื่องของอู่ซ่อม
อือฮึ
นะคะ ว่าไม่ต้องมานั่งประเมินราคากันใหม่ละ อันนี้เรียกว่า
อืม
AI estimate ซึ่งเรามีแผนที่จะ launch ในปีนี้ทยอยทีละเฟสเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากระบวนการเมื่อสักครู่อะค่ะ
อื ม
จะตัดคนออกไปได้เยอะมากนะคะ แล้วก็นำคนไปใช้ในงานที่มีความซับซ้อนมากกว่านั้นค่ะ
อืม
อ่าคือ
แล้วก็ยังมีค่ะ จริงๆ AI มีอีกหลายตัวเลยค่ะ
ฮะ
ที่อยู่ใน roadmap ของเรา
เอ่ เดี๋ยวผมถามถึงความนิยมของแพลตฟอร์มนี้ก่อนหมายถึงว่าจำนวนคนที่ใช้นะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยยอมรับตามตรงถ้าเกิดไปเกิดอุบัติเหตุกลางถนนดีที่สุดคือยกโทรศัพท์โทรหาบริษัทประกันแล้วผมก็เชื่อว่าคุณพี่ข้างๆผมเนี่ยก็ต้องทำเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ใช่
อ่า
ปัจจุบันนี้คนใช้เยอะไหมฮะแพลตฟอร์มนี้
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่ 34 บริษัทประกันภัยค่ะเพียงแต่ว่าประกันที่ใช้เนี่ยค่ะเนื่องจากเรามีโมดูลตั้งแต่หน้าบ้านถึงหลังบ้านนะคะถ้าเป็นเรื่องของการซ่อม 34 ประกันภัยตรงนั้นใช้ตรงนั้นทั้งหมด
อืม
นะคะ 34 ประกันอย่างที่เรียนนะถ้านับในแง่ของจำนวนกรมธรรม์ที่เขาถืออยู่ประมาณ 95% ของกรมธรรม์ทั้งหมดของตลาดนะคะ
อืม อ๋อ
ค่ะ
โอเคแต่ว่าตัวเลขของ user เลยที่ผ่านแพลตฟอร์มนี้ก็คือน่าจะเรียก
หมายถึง end user ใช่ไหมคะ policy holder
ใช่ใช่ใช่ ถูกต้องฮะ
ค่ะ policy holder เนี่ยอาจจะแตะเล็กน้อยเพราะว่าจริงๆเราเริ่มจากหลังบ้านมาก่อน service หน้าบ้านเนี่ยเราเพิ่งมาขยายเพราะฉะนั้นลูกค้าที่เป็นคนที่ขับรถชนเองอาจจะไม่รู้จัก EMCS แต่ว่าเบื้องหลังที่เราเห็นว่า
อ๋อ อื ม
surveyor มาภายใน 10 นาที
อืม
อืม
นะคะต้องมีกระบวนการจัดการที่ดีหรือว่าไปเอารถเข้าไปซ่อมนะคะระยะเวลาในการจัดซ่อมเนี่ยส่งได้ตรงเวลารวดเร็วต่างๆเหล่านี้ก็
อืม อืม
เขาจะใช้ระบบหลังบ้านเราในการบริหารจัดการตรงนี้ค่ะ
อ่า
อืม
ค่ะ
โอ้โห surveyor นี่จริงๆมันเป็นประเด็นปัญหาเหมือนกันนะคือถ้าระบบเดิมมาช้านี่มันอาจจะมีเรียกว่าเพิ่มโอกาสในการพิพาทระหว่างคู่กรณีกันได้ด้วยนะแต่ถ้า
ใช่ค่ะ
surveyor มาเร็วเนี่ยนะฮะมันก็เหมือนกับจะได้นะฮะมารีบคุยกันเพื่อ
ให้เขาคุยกันเอง
เคลียร์ปัญหาให้มันจบอ้าว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
โอเคโอเคทีนี้เดี๋ยวเรียนถามถึงอย่างนี้ฮะเรา จำหน่าย IPO ไปช่วงวันที่8ถึง10กุมภาพันธ์กระแสตอบรับเป็นยังไง คุณนวรัตน์ครับ
ดีมาก <laughs> ดีมาก
ดีมาก
ค่ะก็ได้รับการตอบรับทั้งทางสถาบันแล้วก็รายย่อยเป็นอย่างมากก็ต
ครั้บ
อืม
องขอบคุณนะคะนักลงทุนทุกท่านที่ไว้วางใจนะคะแล้วก็เห็นเรื่องของศักยภาพในการเติบโตของเราค่ะ
อืมนะครับ
หุ้นน่าจะไม่พอขาย
ยังตอนนี้ยังโทรกันมาอยู่เลยค่ะแล้วก็แบบแอบมีงอนบอกเดี๋ยวไปขอซื้อในตลาดวันที่เทรดก็คือเราจะเทรดพรุ่งนี้แล้วนะคะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อตกลงเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ BVG
เป็นวันพรุ่งนี้ค่ะค่ะ
อืมโอเคโอเค
ครับครับ
อันนี้มีสถาบันเข้ามาแสดงความสนใจเยอะไหมครับคุณนวรัตน์
ค่ะ เยอะค่ะ
อืม
อืม
เดี๋ยวค่ะ
ครับผมว่าเอาง่ายๆคือบริษัทประกันทั้งหลายแหล่ก็น่าจะเป็นเจ้าของหุ้นของเราด้วยถูกป่ะฮะตรงนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับนะฮะครับ
อ้าวอยากจะทิ้งท้ายถึงนักลงทุนอย่างไรไหมเอาในแง่ของที่ว่า คาดหวังอะไรได้กับ BVG หลังจากที่เข้าตลาดมาแล้วว่าเราเนี่ยจะใช้ประโยชน์จากเงินระดมทุนตรงนี้ อย่างไรนะฮะในแง่ของการสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ ไทม์ไลน์ที่น่าสนใจเอาตามที่เปิดเผยได้นะฮะตาม filing ที่อาจจะต้องจับตามองหลังจากนี้สักหน่อยมีอะไรบ้าง
ก็จริงๆในแง่ของทาง BVG เองเนี่ยค่ะเราก็ เป็นInsurTech ที่เป็น backbone หลักนะคะที่ให้บริการตัวระบบแพลตฟอร์มเรื่องบริหารจัดการเคลมรถยนต์แล้วก็สุขภาพและจะเห็นว่าด้วยปริมาณ transaction ที่ผ่านระบบเรากว่า3ล้านเคลมต่อปีแล้วยังมี room ที่จะเติบโตตรงนี้นะคะ
อืม
ก็จะทำให้เราสามารถที่ขยายธุรกิจต่อเนื่องไปได้รวมถึงเรายังคงมุ่งมั่นในการที่จะมีการอัปเกรดตัวเทคโนโลยีอย่างเช่น AI ที่พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็ยังมีอยู่ใน roadmap อีกถึง4ตัวนะคะรวมถึงในเรื่องของการ expand ออกไปในต่างประเทศซึ่งเชื่อมั่นว่าตรงนี้ค่ะก็จะสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนให้กับ BVG นะคะแล้วก็
อืม
ยังไงก็ฝาก BVG ไว้ในพอร์ตของนักลงทุนด้วยนะคะค่ะ
นะครับเอาละครับ
เอาละครับขอบพระคุณนะครับขอให้โชคดีในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณนวรัตน์วงศ์ฐิติรัตน์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Blue Venture Group หรือว่า BVG
นะครับก็ถือว่าเป็นแพลตฟอร์มหลายๆคนที่มีรถยนต์เนี่ย ในส่วนที่ฉันใช้บริการกับประกันนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะใช้บริการตัวนี้อยู่เพราะมันอยู่หลังบ้านของประกันนั่นเองนะครับ
ก็คือถ้าเรามองเนี่ยในฐานะของ
ครับ
end user
อืม
คือ policy holder คือผู้ถือกรมธรรม์ถูกไหม
ครับ
เราก็จะคิดว่าเอ๊ะ
อือฮึ
เราเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้น
<laughs>
ก็คือเราไปถึง
ครับ
surveyor ไปถึงการเคลมแล้วไปถึงอู่
อ่า ครับ
นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่
อือฮึ
BVG ทำเนี่ยเขาทำมาจากอีกด้านหนึ่ง
อือฮึ อ่า จากอีกด้านหนึ่ง
จากอีกฟากหนึ่งคือเขาทำหลังบ้านมานานแล้ว
ครับ อ่าอ่า
แล้วก็จากหลังบ้านเนี่ยค่อยๆขยับขึ้นมาที
อืม
ขึ้นมาทีละลำดับขึ้นมาทีละขั้นจนปัจจุบันเนี่ยเชื่อมมาถึง
อืม
policy holder แล้ว
อ่าอ่าอ่า <laughs> นะครับ
นะฮะงั้นก็อย่างที่คุณสุภชัยบอกด้วยบริษัทกี่เท่าไหร่นะฮะ34
34บริษัทประกัน
ที่เป็นผู้ใช้บริการแพลตฟอร์มตรงนี้อยู่เนี่ย
ครับ ครับ
นั่นเองก็หมายถึงว่าเกือบจะทั้งตลาดนะ
อ่าอ่าอ่าเกือบทั้งตลาด
ในส่วนของกรมธรรม์ประกันภัยรถยนต์
อ่าอ่าใช่ครับ
นะฮะก็ใช้บริการแพลตฟอร์มนี้อยู่แล้วปัจจุบัน
อืม
policy holder คือผู้ถือกรมธรรม์นี้
อืม
ก็เริ่มจะมีการใช้บริการแพลตฟอร์มตรงนี้มากขึ้น
อ่าใช่
ใช่ไหมฮะผมว่าดีนะ
ครับ อ่า
บางทีเนี่ยโทรหาบริษัทประกันกว่าเขาจะส่ง
โอ้ กว่าจะมานะ
surveyor มาเนี่ยนะฮะไอ้คู่กรณีก็
เออ ครับ
ต่างคนต่างเชื่อมั่นในตัวเอง
ครับ
ยังไงฉันก็ถูกไอ้คุยกันไม่รู้เรื่องนี่
อ่าอ่า ฮะ
มันไปทะเลาะกันอยู่กลางสี่แยกทะเลาะกันอยู่กลางถนนนี่ก็เกิดขึ้นได้เห็นบ่อยนะแต่ถ้า surveyor มาเร็ว
อ่าอ่า ครับ
ใช่ไหมฮะเขาก็จะมีเรื่องของหลักการ
อืม อืมฮึ
ใช่ไหมมีในเรื่องของการอธิบายที่มันเป็น
อืมฮึ
เรียกว่าตามเป็นไปตามมาตรฐานและก็หลักการที่ถูกต้องเนี่ยมันอาจจะช่วยลด
อ่า
ประเด็นปัญหา การพิพาทระหว่างคู่กรณีได้นะ
<laughs> อ่าอ่า
ไม่งั้นปล่อยให้ยืนเถียงกันเป็นชั่วโมงนี่โอ้โห
โอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
นะเดี๋ยวมันจะต้องมีใครที่มันอดทนอดกลั้นกันไม่ไหวเนี่ย
เออเออใช่
ใช่ไหมก็ต่างคนต่างจะถูกกันนะฮะ
ครับเออ
<laughs> โอเคเป็นสีสัน
เออครับ ฮะ
เอาละครับวันพรุ่งนี้ติดตามดูนะฮะ BVG จะเข้ามาทำการซื้อขายเป็นวันแรกในตลาดหลักทรัพย์ mai